พี่เพอ ไม่สบายค่ะ อันนี้ยาอะไรคะ
ยาอะไร ดูไหมยาอะไร
ตอนนี้เพื่อนๆน้องเพอก็ป่วยกันเยอะมากเลยนะคะ
ยาล่าเริง อันนี้คือยาล่าเริง
จริงเหรอ ยาล่าเริงจริงเหรอ
กินแล้วจะล่าเริงจริงๆ
ถึงว่าวันนี้กินไปแล้วล่าเริงมาก
กินแล้วก็จะล่าเริงจริงๆ ลาบูลาบูบูบู
ตอนนี้เพื่อนน้องเพอป่วยกันเยอะมาก
ลาบูลาบู
ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A แต่อันนี้ไม่รู้ว่าน้องเพอเป็นหรือเปล่า เพราะว่าอาการยังไม่หนัก
น้ำอะไรอืม
น้ำ
กินยาทั้งหมดสามตัว มี แต่ตอนอยู่กับแม่ก็ ไม่เห็นหนักแบบนี้นะ ของของน้องพามแก้วสีแดงลูก
ทำต้องกินแก้วอีกแก้วหนึ่งลูก
ของพามแก้วน้ำสีแดงครับ เมื่อกี้กินยาอะไรไปล่ะลดไข้
เดี๋ยวลดไข้
วางเพอไม่สบายแล้วกินยาง่ายมาก ใช่ไหมคะ เออไอ้น้องเพอบอกเอ้ยไม่ใช่น้องเพอไม่ได้กินสีเหลืองแม่ให้เพอกินสีเหลืองด้วยเนาะ
สีเหลืองมันลดน้ำมูก อันนี้เฟรมแก้ไอ แก้ไอขับเสมหะเนี้ย
จ้าน้องเพอมีไอกับตัวร้อนนิดนึง ไปหาหมอไหมโอเคไหมล่ะ อาการเป็นไง
ดีขึ้นยัง
ดีขึ้นกว่าเมื่อวานไหม ตัวก็ไม่ค่อยร้อนนะ
อุ่นๆอยู่ ตกเย็นมีไข้มันจะขึ้น
เดี๋ยวแปะโคฟีเวอร์เนาะ
แต่แต่ครูเฟว่าอัดคลิปไปเลยเหรอ
<laughs> ไม่อ่านคลิปหรอก วันนี้ให้น้องเพอพักไงครับ
อัดคลิปก็ได้มั้ง
<laughs> ก็ถามก็ถามป๊าป๊าสิ
พักพรุ่งนี้วันนี้พักก่อนวันนี้พักก่อน
ว่าน้องเพอไหว น้องเพอไหวอาคิวรีวิวไหว
เออพักก่อนวันนี้วันนี้ให้พักหนึ่งวันก่อนพรุ่งนี้ค่อยเต็มที่ใหม่พรุ่งนี้ค่อยเต็มที่
อีกวันนึงก็หยุดแหละ
วันนี้หยุดแล้วจ้ะ วันนี้ไป วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนจ้ะ เราอาจจะป่วยไหมจ๊ะเราอะฮะ เราอาจจะป่วยนะจ๊ะ ห้ามป่วยนะจ๊ะเราอะจ้ะ เข้าใจไหมจ๊ะ เอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายกดติดตามอะไรจากแม่เจ้าปูปลาทีวีด้วยนะ